สวัสดีครับวรพัฒน์นะครับ วันนี้มาแบ่งปันประสบการณ์การได้รับประทานสารสกัดอาหารเสริมตัวหนึ่งนะครับ ที่เกี่ยวกับบำรุงข้อโดยตรงแบรนด์นูทินอลนะครับ ซึ่งแบรนด์นี้เป็นของงานวิจัยของท่านอาจารย์หมอโรงพยาบาลศิริราชนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าแบรนด์นี้ชื่อว่าเดียนะครับเดียเนี่ยคือเป็นเกี่ยวกับเรื่องกระดูกและข้อไขข้อต่อโดยตรงเลยนะครับ ต้องบอกว่าทานแล้วประทับใจมากเพราะว่าเขามีสารสกัดตัวหนึ่งที่ยอดเยี่ยมเลยนะฮะก็คือสารสกัดจากกระดูกอ่อนปลาฉลามนะครับแล้วก็อีกหลาย ๆ ตัวเลยที่ช่วยบำรุงเกี่ยวกับข้อต่อได้โดยตรง ตอนแรกที่ได้รับข้อมูลนะครับแบ่งปันแล้วก็จากการที่ผมเจอ คุณยายท่านหนึ่งนะครับนั่งรถเข็นแล้วก็มีปัญหาลุกจะยืนไม่สุดนะครับปรากฏทานเดียไปได้2กล่องเนี่ยก็ ยึกลุกขึ้นได้ก็เลยเอ๊ะมั่นใจเลย แล้วก็ผมเองสมัยก่อนเป็นคนที่ตัวใหญ่นะครับใหญ่มากก็จะมีอาการเจ็บปวดข้อต่างๆ แล้วก็ต้องบางครั้งต้องออกไปออกกำลังกาย พอเริ่มน้ำหนักเริ่มลดลงเนี่ยออกไปออกกำลังกายกับเพื่อนๆแล้วก็ออกกีฬากลางแจ้ง แล้วก็ตีกอล์ฟบ้างนะครับ จะทำให้ต้องใช้ เรื่องของข้อต่ออย่างเงี้ยต้องดูแลเป็นอย่างดีเลย ผมเองเป็นอีกคนหนึ่งที่ทานเดียแล้วอาการลั่นของข้อก็ลดลงนะครับกึกกักกึกกักต้องบอกว่าเห็นผลจริงๆนะครับ แล้วก็ได้รับข้อมูลดีๆ จากตอนที่ผมโทรเนี่ยอย่างใต้ล่างวิดีโอจะมีเบอร์โทรศัพท์แล้วก็ ID Line นะครับของทีมที่ปรึกษาคุณหมอ แล้วก็ช่วยดูแล ให้คำแนะนำนะครับ แล้วก็คอยตอบปัญหาของทุกท่านนะครับ ที่ท่านที่สนใจโทรตามรายละเอียดด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ที่บอกว่าดีมากๆก็คือตัวข้อมูลที่ดีอันนึงก็คือเวลาอายุคนเราเนี่ยเลย 30 ปีไปแล้วนะครับ ร่างกายจากที่เริ่มจะสร้างพวกเกี่ยวกับเรื่องแคลเซียมเรื่องเกี่ยวกับเจลาตินในชั้นกระดูกนะครับไขข้อน้ำหล่อเลี้ยงต่างๆเนี่ยพอเลยอายุ 30 ไปแล้ว หรือว่าท่านที่มีปัญหาสุขภาพ มันก็จะก่อน 30 นะครับก็จะมีปัญหาเริ่มปวดข้อปวดเข่าปวดกระดูกข้อต่อเนี่ยเริ่มมาแล้วร่างกายจะทำงานได้ช้าลง ตัวนี้เป็นตัวหนึ่งเลยครับที่ทานไปช่วงแรกเราก็จะเห็นผลเลยนะครับทานที่ดีก็ทานทุกวันขนาดอายุ 60 ยังหายได้เชื่อว่าเราทานเนี่ยยิ่งเห็นผลไวเลยนะครับผมเองก็จะทานตอนเช้านะครับ พร้อมกับน้ำจะทานก่อนอาหารก็ได้หลังอาหารก็ได้นะครับ จริงๆทานก่อนก็จะ work นะครับ แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งทานคู่กันก็ดีเลย ต้องบอกเลยว่าทานแล้วเห็นผลไปได้ด้วยดีก็คือผิวพรรณก็จะดูดีขึ้นเพราะว่าแต่ก่อนออกแดดบ่อยๆนะครับ ไม่ค่อยได้ดูแลผิวก็เนี่ยฮะพอทานแล้วมีคนเริ่มทักก็แปลกใจเหมือนกัน แต่ว่าทานแล้วโอเคเลยก็คือตัวมอคอลลาเจนนะครับ ตัวมอเนี่ยคอลลาเจนก็สกัดจาก เรียก มีสารสกัดจากทะเลน้ำลึกนะครับ แล้วก็มีรสชาติแล้วก็มีอันนึงก็คือไข่มุกนะครับ รสชาติเทนเบอรี่ด้วยทานง่ายหอมอร่อย 2 ตัวนี้ทานแล้ว ต้องบอกว่าหอมหวานมากเลยครับ เดี๋ยวผมจะทานเลย ใช้ดีแล้วจึงแบ่งปัน นะครับ วันนี้ก็เลยบอกว่าดียังไงแล้วก็ทานได้ยังไงด้วยนะครับ ในฝากเพื่อนๆทุกท่านไว้ด้วยนะครับ สนใจก็ ติดต่อได้เลย เพราะว่ากระดูกและข้อต่อเนี่ยเราก็มีชิ้นเดียวในโลกนะครับ ให้เราไป เปลี่ยนข้อต่อหรือผ่าตัดอะไรเงี้ยหัวเข่าไขข้อผมว่าเดินท่านเปลี่ยนไปแล้วกลับมาก็ไม่คุ้ม แต่ว่าเราสามารถใช้อันเดิมได้เลย แล้วก็แต่ว่าหาตัวที่เข้าไปดูแลแล้วก็แก้ไขปัญหาตรงจุดตัวนี้ตอบโจทย์ได้นะครับ เชื่อว่าทุกท่านรักห่วงสุขภาพไขข้อเช่นเดียวกัน ผมเองใช้เจอของวิเศษอะละก็เลย ดีๆอันหนึ่งเลยมาแนะนำนะครับ ตัวเดียกับ ทานคู่กับคอลลาเจนได้ด้วยนะครับไงฝากไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวทานแล้วสวัสดีครับ